ค่ะ รุ่น เอส ดี เอ นะคะ กับรุ่น เอส อี นะคะ ต่างกันยังไงบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น เอส อี นะคะ จะไม่มีหน้าจอนะคะ จะไม่มีกล้องมองหลัง ก็คือจะเหมือนเอ่อรุ่นเมื่อปี สอง ปีที่แล้วนะคะ ที่เราทำขาย มาคันนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ มีพร้อมส่งมอบเลยก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ นะคะ ที่โชว์รูมนะคะ จะมีรถพร้อมส่งมอบ จะมีสีบรอนซ์เงินนะคะ ก็คือสีนี้คันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาดูเข้ามาสอบถามปลื้มได้เลยนะคะ เดี๋ยวปลื้มจะพาดูรอบๆคันนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ นี่เลยนะคะ ภายในของรุ่น เอส อี นะคะ ที่ปลื้มรีวิวให้ดูเมื่อกี้นี่นะคะ ขวัญใจวัยรุ่นนะคะ ว้าว ค่ะ รุ่น เอส อี นะคะ มีพร้อมส่งมอบก็คือจะเป็นสีนี้นะคะ สีบรอนซ์เงิน มีทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ นะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่มีอายุงานนะคะ แค่ สาม เดือน ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ อายุงาน สาม เดือนเต็มก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ เอกสารที่ใช้ค่ะ ก็จะมีทะเบียนบ้านนะคะ สาม ชุด บัตรประชาชน สาม ชุด statement ย้อนหลังนะคะ ก็คือ สาม เดือน สลิปย้อนหลังนะคะ ก็คือ สาม เดือน เพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยค่ะ